2 1ไป โก้ โอ้ อ่ะแก้ไขไหมครับหรือยังไงเอาอะไรอีกครั้งครับ3 2 1ไป
บอกคือแล้วป้ายไง
บอกที่ครับเอาธงแดงอีกครับธงแดงอีกครับ แก้ไขครับแก้ไขฐาน5ครับ
ท่าน หัวหน้าใหญ่ สมพงษ์สิงหาชาลีกำชับลูกน้องด้วยนะครับ คุยกันต่อ
ฐานที่หนึ่งพร้อมนะครับ
ฐานที่หนึ่งนะครับ นัมเบอร์90ครับอาจารย์ครับ ค่ายเทพเวลา ของผู้นำเขาถวายองค์พระมหาธาตุ ร้อยปี พิศลายุ สิงแก้วนะครับ ท่านอ่านผิดก็ขออภัยในเจ้านายเด้อ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่ง ของคุณ ว่าที่ร้อยตรี จิรายุสิงห์แก้ว เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
เพิ่นสอบบรรจุไฟฟ้าได้ปะนะบ้างนี่ปะนะ
3 2 1
ไปเป็นหลานเสียหาย หลานเสียหายจะได้สุดยอดเลย เป็นดีแบบนี้เป็นพี่น้องคุณผู้วีระชัย ยินดีต้อนรับพี่น้องที่จังหวัดปราจีนบุรี มาหมังมาหลายปีแล้วพี่ให้มาเบิ่งซาพนะ ไปขายข้างแถวมาหลายปีเลยว่าสัน แสดงว่าประธานผู้อำนวยการจุด มีข้อมูลมากมายนะครับมาในปราจีนก็หูยับ แต่พี่น้องผมก็ กันอาทิตย์ขออภัยเด้อ แม่เหียนนะ แม่เหียนให้มาหา แม่ยุ่นบอก แม่เหียนให้มาหาแม่ยุ่นแม่คุณปวินาพันธ์ สุวรรณ ในวงเล็บสายเชื่อพนะครับใช่เป็นผู้ถวายองค์พระมหาธาตุครับผมใช่ปีนาพันธ์ คุณสุวรรณสายเชื่อใช่ไหมครับ หมายเลข29ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับอาจารย์ครับ หมายเลข29ต่อไปจะเป็นบั้งไฟแสน บั้งไฟแสนฐานที่2หมายเลข29เป็นบั้งไฟของคุณปีนาพร คุณสุวรรณสายเชื้อ คุณปีนาพันธ์คุณสุวรรณสายเชื้อมอบหมายให้เบิกฟ้านครแจ ฐาน1ฐาน3อยู่นิดนึง เบิกฟ้านครแจ3 2 1ไป ต่อไปเป็นฐานที่5ขอแก้ตัวนะครับอาจารย์ครับผม
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่นะครับ นะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่5ฐานจุดที่5ครับฐาน4นะครับ ตัวเราครับไปนะครับฐาน4นะครับโอเคครับ เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่5ของคุณพงษ์พันธ์คุณวิลาวันเพชรมหาพรหมร้านไอโฟนพระราม3มอบหมายทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์ เทพอะไรเทพมหาชาติครับกล่าวกันหนึ่งด้วย3 2 1ไป ฐาน5ครับ3 2 1ไป โอเคครับเอาธงเขียวลงซะเอาธงแดงขึ้นบาทเดี๋ยวเอาเปลี่ยนฐาน เฮ้ยสายแรกครับ สิงหาชาลีครับผม
ขอบคุณครับคุณลุงหมานกับลุงฮอมาจากปราจีนบุรีประกาศหา ท่านผู้หมวดวีรกุลนะครับอยู่ทั้งเวทีมากัน เพิ่นมาให้ประกาศหาเด้อมาหาเพิ่นอยู่ทั้งเวทีเลยนะครับ ท่านผู้หมวดวีรกุลลุงหมานกับลุงฮอไปถามหาเด้อ อัน คำว่า วีรกุลจารัตน์เป็นผู้ใต้ของประภาสบอ ก็เพิ่นออกตอนผมแต่สิแม่นอายุตั้งตัว ผมต่อเพิ่นมา เป็นหัวหน้าผมเนี่ย เป็นหัวหน้าของ กับผมเองนะครับคุณบุญส่งสารพีขออนุญาต คุณบุญส่งสารพีมาจากเชียงใหม่บอกมีเมื่อบาทเนี่ย คุณบุญส่งนามสกุลสารพีโอ้ยบอกให้เนาะ คุณบุญส่งสารพีที่มาจากเชียงใหม่นะครับให้มาพบญาติด้วยที่กองอำนวยการนะครับ คุณบุญส่งสารพีที่มาจากเชียงใหม่ให้มาพบญาติด้วยนะครับ
คุณบุญส่งเจ้าตัว แก้คะแนนครับ ขออนุญาต7 2 3 4 5ฐานจุดที่ 5ครับ ชุมชนบ้านศิลาเลข จากค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับ350คะแนน ฐานจุดที่1จากค่ายเทพเวลา ของคุณเสาลักษณ์นามมนตรี205คะแนน ฐานจุดที่3การจนพิษ ของคุณสมนึก213คะแนน ฐานจุดที่2เบิกฟ้านครแจ ของคุณปรีนาพันธ์120คะแนน
เสร็จยังครับ
ความพร้อมนะครับฐานที่หนึ่งแจ้งข้อมูลด้วยครับ
ขอบคุณครับ ฐานที่หนึ่งนะ number 72ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เทพเวลาเจ้าของบั้งไฟผู้นำเข้าถวาย องค์พระมหาธาตุนุตมาถวิลไพรครับ
ครับผม หมายเลข72เนาะ ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณ นุสมา ถวิลผล เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป Let's go
ฐานที่สามมีความพร้อม สักครู่นะครับรอข้อมูล พี่น้องมาจากเชียงใหม่เด้อสีนักบุญสารพี่นะครับเชิญมาพบญาตินะครับเด้อ ขออนุญาตท่านผู้ในการจุดนะครับท่านอาจารย์วินิจชัยต่อไปข้อมูลฐานที่3นะครับ
จังหวัด
number 33ค่าย ลูกเจ้าปู่ดอนเสาโหโอ้ยไอ้สามารถไอ้
รับทราบครับรับทราบ
ต่อไปจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่3เป็นบั้งไฟหมายเลข33ของคุณภัทรเชษฐ์สังสนา คุณภัทรเชษฐ์สังสนามอบหมายให้หลานเจ้าปู่ดอนเสาโหเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐาน2ฐาน4หลบนิดนึงครับ ภัทรเชษฐ์สังสนาพร้อม3 2 1ไป บอกไฟเป็นลักษณะแบบนี้เพิ่นบอกว่า จอบั้งไฟเป็นผู้ฮักพี่ฮักน้องมักป้อนมักล่ำ มักม้วนนะครับ ชัดเจนเบิ่งไง ครับ ก็ต้องดีตาเบิ่งจะไหนก็ได้เห็นมัด ขอได้ลงไปนะครับ ท่านอาจารย์ครับ number 32ฐานที่4เป็นบั้งไฟแสน ของค่ายสิรินภา คุณปัสนี กนกวรรณชัยกุล กำลังถอยนะครับต่อไปกัน มอนิเตอร์ฮัมนะครับมอนิเตอร์ฮัมช่วยดูแลด้วยนะครับมอนิเตอร์ ถ่ายทอดสักครู่ครับ เป็นเจ้าได้สองค่ายสิรินภา ชื่อผู้นำเข้าถวายปัตนี
ผู้นำเข้า
กนก
วัน
วันชัยกุลครับ เสียงขอชื่อครับขอชื่ออีกครั้งนะครับ ผู้นำเข้าถูกต้องหรือไม่ครับใช่ครับชื่ออะไรครับปัตนี ใช่ หัตนีไหมครับเป็นยังไงครับ กนกวันชัยกุลครับ อีกครั้งครับขณะที่เงียบๆคุณปัตนีกนกวันชัยกุลครับเขาเขียนมาอย่างนี้ครับท่าน ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 32 ของคุณประสนีกนกพรชัยกุล มอบหมายให้ทางด้านสิรินภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดจางพนมเวศ 3 2 1 ไป ไป Let's go
แก้ไป
ต่อไป
ไอ้ดวนเอ้ยไอ้
เอาแก้ไขครับแก้ไข
ออกค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งนะครับฐานที่5ครับอาจารย์แก้ตัวครับ นัมเบอร์16ฐานที่5ครับ เดี๋ยวนะครับถอยมาถอยออกมาถอยออกมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยถอยถอย อย่าประมาทถอยออกมา โอ้ยป๋าดวนอีกแล้วใช่ไหมครับป๋าดวน
ลงมาลง
เบิ่งหัวไฟกันเด้อ หัวไฟหัวไฟ ทาง
ขอข้อมูล
ส่งเสียง ส่งเสียง
ฮัลโหล
ดวนเอ้ย
เสียงทางคอย
ดวน
ขอข้อมูลฐานที่หนึ่งด้วยครับ ฐานที่หนึ่งพร้อมแล้ว
ใจเย็นใจเย็นขาไก่ใจเย็นใจเย็นสักครู่นะ แต่สักครู่สักครู่ใจเย็น เราขาดซ้อมมา2 ปี
ไม่คุณจับเวลาดังค่อยๆแก้ไข
รถน้ำพร้อมแล้วสักครู่สักครู่ครับสักครู่ ใจเย็นนะครับใจเย็น
เช็ค2 3 2 3 4 5 สอบโอเค
ฮัลโหลโอ้อาจารย์ครับ พี่น้องเนี่ยเสียบสายไม่เด้อ ผมซอยบอกไม่ว่าได้ท่านอาจารย์ครับ ฐานที่หนึ่งครับอาจารย์ นัมเบอร์50เป็น
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตแจ้งคะแนนครับ จากฐานจุดที่5ของคุณพงษ์พันธ์ครับ205คะแนน แจ้งคะแนนฐานจุดที่1จากค่ายเทพลาของว่าที่ร้อยตรี จิรายุครับ275คะแนน ฐานจุดที่1จากค่ายเทพลา ของคุณนุสมาถวินไพร หายนะครับพอเห็นครับ
ไม่สายสองตัว ทดสอบเสียงด้วย ยาก ความพร้อมฐานที่ห้า ฐานที่ห้า ขอข้อมูลฐานที่ห้าด้วยครับ
โหล test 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 เสียง test เสียง
โอ้ มาแล้วครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
โหลโหล
ฐานที่ห้าครับข้อมูลด้วยครับฐานที่ห้า
ไม่ยังไม่เสมอนะครับเสียงยังใช้ไม่ได้ ขออนุญาตนะครับฐานที่สองแจ้งข้อมูลเลยครับ
โอ้พี่น้องเลยฝนกันจะมากป่ะเนี่ย ฝนกันจะเปล่ามาเด้อ
ฝนก็แรงมากทางด้านที่ตะวันตกนะครับวันนี้ 70%
ข่าววานไว้ครับว่าท่านถึงงอกอยู่
ฐานที่สองครับยกตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะขอข้อมูลจากฝ่ายรายงานครับฝ่ายรายงานรถไฟ ฝ่ายรับรายงานตัว ขอเสียงด้วยครับขอเสียงด้วย2 1 ไป ภาษาอิศานบอกว่าไปกันเลย Let's go ภาษาอังกฤษบอกว่า let's go ภาษาอิศานบอกว่าไปทำไม ภาษาเขมรโต้ ครับเป็นของนี้ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ เอาข้อมูลไปนะครับนัมเบอร์36ฐานจุดที่2ฐานที่2เป็นบั้งไฟแสนหมายเลข36เป็นบั้งไฟแสนฐานที่2หมายเลข36เป็นของคุณ ชินวัฒน์คุณประกอบแก้วพลราชหรือว่าหงทองคุณภูคา คุณธนวัฒน์ คุณนพราช มอบหมายให้ดอกไม้ขาวเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐานหนึ่งบกที่หนึ่งนะครับ ฐานสองดอกไม้ขาว3 2 1ไป โก้ ภาษาไทยบอกว่าไปภาษาอิศานบอกว่าไปกันเนี่ย มักภาษาฝรั่งบ่ ไปแล้วโก้ อาจารย์ไม่ไปแล้วครับ ใช่ไหนเนาะรับผิดชอบเลยจังบังนะครับ12 13ให้มาจุดบังไฟได้ไปมาจุดผู้ ต่อไปเป็นฐานที่3ครับอาจารย์ครับผม
ฐานที่ 3
นัมเบอร์ 4 4นักเรียนนายสิบปณิพัฒน์โอคพนมถวายแด่หลวงปู่มหาธาตุ
ไม่ดังไม่ดัง
ขอบคุณครับ
เช็คเช็ค
ต่อไปเป็นจุดบั้งไฟแสนฐานที่3บั้งไฟแสนฐานที่3หมายเลข44ของคุณปรินทร์โอคพนม คุณปรินทร์โอคพนมมอบหมายให้ลูกพระราชเป็นผู้สร้างสรรค์ฐานที่2หลบนิดนึง เดี๋ยวขัดจะลงขัดลงสักครู่สักครู่ ใจเย็นใจเย็นอย่ามืน ลูกพระราช3 2 1ไป เอาหนึ่งบอลแมนเอาหนึ่งบอลแมน3 2 1ไปบอกไม่ได้แก้ขึ้นไป สูงแรงเขาใจคิดก็ล่ะ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ
ฐานที่หนึ่ง
ฐานที่หนึ่ง หมายเลข 25 เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง
นัมเบอร์ 25ครับอาจารย์
หมายเลข 25 ครับผม ของกลุ่มคอมมานโด คอมมานเดอร์ซิตี้ ไทยแลนด์จัมเปอร์ เทเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดป่าอุดมเวท3 2 1 ไป Let's go!
ไมค์ลอยตัวนี้ใช้ได้นะครับส่วนไมค์สายนั้น เสียงมันแผ่วลงนะครับ ฝ่ายเทคนิคช่วยปรับด้วยนะครับ